รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เผยการตัดสินใจรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเป็นสิ่งที่คิดมากที่สุดในชีวิต ไม่เคยแสดงความกระสันอยากเป็นอะไร ใช้ทั้งชีวิตปกป้องประชาธิปัตย์ กล้าพูดได้เลยว่าผมเป็นรัฐมนตรีที่สุจริต ไม่เคยแตะเงินโสโครก นายชวนหลีกภัย อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เผยเบื้องหลัง ยี่สิบเอ็ด สส มีมติให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นหัวหน้าพรรค มีการพูดในที่ประชุมพรรคหลายครั้งว่าจะเลือกใครเป็นหัวหน้าพรรคก็แล้วแต่เลขาพรรคสั่ง เพราะเลขาดูแลสมาชิกมาตลอด สี่ ปี นายกรัฐมนตรีเดินหน้าซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยมองเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันดับต้นๆของไทย เตรียมเปิดหลักสูตรครูมวยเป็นใบเบิกทางไปทำงานต่างแดน นำมวยไทยเข้าคลาสเรียนทั้งในไทยและต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสั่งรื้อระบบตรวจสอบทุจริตหน่วยงาน หลังข้าราชการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ดึงครอบครัวร่วมโกงเงินหลวงเสียหายกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ประธานกรรมการศึกษาแนวทางทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญเผยพรรคเพื่อไทยเตรียมนัดประชุม สิบสอง ธันวาคมนี้ หารือประเด็นถามศาลรัฐธรรมนูญปมปัญหาทำประชามติ ไม่ทราบกระทบไทม์ไลน์เดิมเข้าคูหาไตรมาสแรกปีหน้าหรือไม่